เจ้าสวัสดีทุกคน มื้อนี้เรามาไหว้พระ แล้วก็บูชาพญานาคอยู่ที่วัดถ้ำเจียเนาะ เครื่องเรามามาบูชาซื้อมาแล้วพี่น้อง โอเคเป็นจั่งใดไปเบิ่งกัน อย่าลืมกด Subscribe ของช่อง Aeng Ulao เนาะโอเคไปเบิ่งกัน วัดล่ะ โอ้ย เอาเข้ากราบไหว้พญานาคก่อน แมวข้ามสองคน พามาไหว้พญานาคฮอดแล้ววัดป่าถ้ำเจีย ใช้ธูปเมื่อกี้นี้เด้ซะบ่ธูปเจ้าน่ะเออ ขึ้นไหว้พระก่อน เออจูดธูปไหว้พระ เอ้า ธูปไปขอพรนำปู่ศรีสุโธ อ้าว เดี๋ยวกราบลงก่อน โอเคเดี๋ยวไหว้พระก่อน อ่าไต่ธูปอยู่นี่อีก หลังจากเราไต่ธูปบนพระแล้ว ไต่ธูปพญานาค อ่า สิไต่ธูปก่อน หกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน จงบันดลบันดาลเด้อสิ อ้าวได้ ขอพรนำองค์ปู่องค์ย่า ปีใหม่ฟ้าใหม่ล่ะ ติด ฮะ เอาไหม โอ้ย ธูปก็จะบูชาบ่อาสะอ๋อไปที่ไหนฮะโอเคตัวเฮงเห็นบ่สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่องค์ย่าจงมาดลบันดาลให้ผู้ข้าอยู่ดีมีแรงทุกโศกโรคไฟอันตรายทั้งปวงจงหายปัดเป่าสิ่งออกจากร่างกายของผู้ข้านับแต่วันนี้วินาทีนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่องค์ย่าจงปกปักรักษาคุ้มครองผู้ข้าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแรงทำมาค้าขึ้นซื้อได้ขายมานเจริญในหน้าที่การงานบ่ว่าเฮ็ดอันใดทำอันใดจงลุล่วงกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองให้มีแต่ความศิวิไลถือหวยรวยเงินเฮงเฮงบอกเลิกบอกเบอร์ข้าสิมาถวายอีกต้นบารมีด้วยเถิดสาธุต่อคู่ที่สองคู่ตำบิดคือสององค์น่ะองค์พญานาคอันนี้มาต่อคู่ที่สองมาไต่ธูปใช่บนไต่ธูปฮะไปไปไต่ซะไต่ธูป มา ตั้งจิตคิดอธิษฐานนำกัน จิตติ มามะ พุทโธ ปาปะ นาคราช ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้ จงบันดลบันดาลให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้ง ให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัย และองค์ปู่องค์ย่า พญานิรนาม นาคาเทวี ย่าแม่ จามาขาว จงบันดลบันดาลให้ลูกหลาน อยู่ดีมีแห้ง ให้ทุกข์ให้โศก ขอให้ผู้กายอยู่เย็นเป็นสุข สิ่งใดขายมานเจริญในหน้าที่การงาน โออะ โอเคไปถูก ไป ไปพระอยู่เทิง ขึ้นมาหาศาลา อยู่เทิงศาลาเนาะ ให้พระก่อน หาเบิ่งรูปเบิ่ง เออ เบิ่งไม่ออกคำ เอาก็รูป เออรูปไปเรื่อยๆ แล้วอันนี้นั่นบ่ดังก็คือ มาเลาะเบิ่ง หลังจากเฮารูปของ อันนี้พญาเจีย พญาแห้ง พูดไปพูด เออย่างเราอ้อมวัดกัน
เขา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 รูปแบบดังๆ ถัดมาที่คอยรู้
ตะกี้เขาเจ้าว่าอยู่นี่ อ่างน้ำนี่ มันมีแม่น้ำเนาะ เพราะว่ามันไกลแคมคลองเลย เฮาก็เคยมาตลอดเลย โอ้ปลาหลายเลย นี่เพิ่นสิสร้างใหม่ เอิ้นวัดป่าถ้ำเจีย ติดกับแม่น้ำคลองเลย ตรงกันข้ามกับมุกดาหาร เดินก็กว้าง โอ้
มีเวลาสิไปหาดอก วิทย์เขาดาวคุยกับปิดโป้แล้วเนาะ จินะ วิทย์เขาดาวคุยกับปิดโป้แล้วเนาะ เออแต่ก็อยู่ในหมู่เขาดาวนี่แหละเว้ย
โอ้ ความเย็น เดี๋ยวไปเกลือปลาหน่อยจังหน่อย ไก่เพิ่นเลี้ยงหลายได้แถวนี้นะ
เรากินแล้วแล้วเราก็ต้องไปปล่อยเขา ไปปลดไปปล่อย
อืม ผมอะ บรรยากาศ เลี้ยงปลาอยู่นี่หลายเลยแฮง นั่นน่ะเพิ่นเพาะ เพาะพันธุ์ปลา ปลาเลี้ยงปลาคาร์ฟมัน มีลูกมัน นี่ ถ้ำเจียอัน นั่นมันเป็นถ้ำ นี่ปลาใหญ่ ปลาคาร์ฟ นี่ตัวไก่นี่เนาะ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ เฮ้โธ่ เอิ้นปลาคาร์ฟปลาสวยงาม โอ้โธ่ ไป ให้อาหารปลา นี่ก็มีอยู่เนาะ เขามาเกลืออยู่พี่ ฮะ เอ้า เกลือหวานนี่ก็ได้
บวกลงมาเดียว
อืม
แม่นบ่หมู่จ้ะนี่
โอ้เกลือปลา เบิ่งผู้สาวเกลือปลานะโอ้ พอปลาดุกพันนะ ตัวใหญ่นะ ตอนเช้าปล่อยนกปล่อยปลา ตอนแลงมาปล่อยเนื้อปล่อยตัว อย่าลืมปล่อยฟัวไปไหนได้อพุ่นน่ะ โอ้ปลา มันปลาดุกพันเนาะ ใหญ่เลย วัดป่าธรรมเจีย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก แม่นบ่นกกังแก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ก็อย่า เลาะกันเมื่อยางเลาะเกือบว่าแล้ว
หนึ่งเอามากี่ปีอ่ะ
มาเบิ่งผู้สาวถ่ายรูป
หนึ่ง
ไป ไปย่างไปทางหน้า โอเค ไปเบิ่งทางหน้ากันเนาะโอ้ มีม้า อาคาเดี๋ยวเราสิไปไต่ธูป ขอพรอีกอยู่ทางหน้าเนาะ ขอพรใหม่ โอเค ไก่ธูปใหม่ โอ้ไก่เนาะ มาขอพรใหม่ อ่ามาไต่ธูปขอเลขแล้วมันนั้นใดๆ โอเคเรากลับก่อน เอามาไต่ธูปสองสามหก ในพญานาคนี่ ก็คือว่าเป็นเกลือป้าขอพรไต่ธูปรูปข้อ ครบเซตสำหรับวันนี้เอาโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe Aeng Ulao โอเค บ๊ายบาย